สวัสดีค่ะช่องพี่พิมสตอรี่นะคะ เจ้าสามนะคะ เจ้าสามสี ยามเย็นนะคะ กลับมาไม่เจอนะคะ หนีเที่ยวหนีเที่ยว สักพักหนึ่งเนี่ย เดินมานะคะ เดินมา เหมียวเหมียวเสียงอ่อนมาเลยค่ะ หิวมาเลย ไม่รู้ไปเล่นที่ไหนไปทางโรงงานอะ เลยโรงงานไปจะมีแมว บ้านเขามีแมวนะคะ ที่ว่ามา ล้อหาสามสีนะเจ้าสามสี ว่าดีซื้อปลาทูมาเนาะให้เขาคลุกข้าวเขาข้าวไม่ค่อยกินนะกินปลาทู กินข้าวคลุกปลาทูไม่ค่อยเป็นนะกินเป็นแต่ปลาทู อิ่มแล้วสบายใจไปหาหนุ่มมา พิมก็ทำกับข้าวผัดมะเขือนะคะ แล้วก็ นั่งกินไป ทำข้าวเสร็จเจ้าสามสีก็เดินมานะคะ สามสี เจ้าสาม กูดก็กลัวเจ้าขาวมันเพิ่งเดินกลับมาจาก เดินผ่านไปเมื่อกี้นะคะ กินข้าวด้วยค่ะ วันนี้ก็คงจะไม่มีฝนนะคะ ตอนบ่ายทำท่าจะตกนะคะ อยู่ที่ตลาดนะคะ แดดจ้าเลยค่ะ แต่สักพักก็แดด จ้าเลยนะคะ อยากขึ้นถนนท้องฟ้าโปร่งเลยค่ะ คงจะไม่มีฝนนะคะ ในวันนี้ค่ะ ทางนี้นะคะ ทางลพบุรีนะคะ คงจะไม่มีฝน จะหมดฝนหรือยัง จะหมดฝนหรือยังเนี่ย จะได้ซักผ้านะคะ ทุกท่าน จะได้ซักผ้า ยามเย็นนะคะ ก่อนตะวันจะตกนะคะ แดด จะเจิดจ้าเลยอะ พุดก็มีดอกเต็มต้นแล้วนะคะ จะมีดอกเต็มต้นขาว เต็มต้น รถมาลูก หลบรถ กูหลบรถนะ ดูแดด น่าจะหมดฝนนะท้องฟ้าจะโปร่งค่ะ เมฆไม่ลอยต่ำนะคะ หญ้านี่อย่างไวเลย ตะวันยามบ่าย แต่ก่อนตะวันจะตกดินค่ะทุกท่าน เช่นเคยนะคะ ตลาดจะเงียบเหงา ปลายเดือนนะคะ ทุกท่านมันจะเป็นปลายเดือน ปลายเดือนก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ดูเมฆก้อนประหลาด มาแล้วตามมาแล้วค่ะ เดี๋ยวนอนสักหน่อย แม่ทำคลิป แม่เดินขึ้นถนนหนูก็ขอตามมาด้วย เจ้าสามก็ขอตามมาด้วย นอนพักอยู่ที่เก้าอี้ค่ะ ชอบขึ้นถนน รถมาลูก รถมา รถมานะ มะกรูดอยู่นู่นเลย แดดดีจังเลยค่ะ เดิมๆนะคะ เขาก็เดินขึ้นถนน ระวังรถนะลูก อันนี้ก็กระดุมทองนะคะ ก็จะรกๆหน่อยค่ะ แต่ดีกว่ารกหญ้ามั้งคะ ให้เขารกๆ ดีกว่ามันหญ้าขึ้นรกนะคะ ดีกว่าหญ้าขึ้นรกนะคะ ฟักทองดูจะงามนะคะ งามแล้วค่ะ ยังไงก็เด็ดกินยอดก็ได้นะคะ ทุกท่าน